นายจาตุรนต์ ภักดีวานิช อธิบดีกรมการท่องเที่ยวเปิดเผยว่า กองกิจการภาพยนตร์และวิดีโอทัศน์ต่างประเทศได้เข้าร่วมงานนิทรรศการเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติกรุงปักกิ่งครั้งที่ สิบสาม ซึ่งเป็นงานเทศกาลภาพยนตร์ที่สำคัญที่สุดในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ของจีน โดยสามารถเชิญชวนและสร้างความสนใจให้แก่ผู้สร้างภาพยนตร์จากจีน พิจารณาเข้ามาถ่ายทำภาพยนตร์ในไทยได้มากกว่า เจ็ด ราย ซึ่งจากการประเมินคาดว่าจะมีเม็ดเงินลงทุน เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาท โดยทางกรมการท่องเที่ยวจะเตรียมสานต่อความสำเร็จนี้อย่างต่อเนื่องในงานเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานในเดือนพฤษภาคมนี้ ซึ่งคาดการณ์ว่าจะสามารถเจรจาเพื่อดึงดูดผู้สร้างภาพยนตร์จากทั่วโลกมาถ่ายทำในไทยได้เพิ่มมากขึ้น ภายในงานยังมีการเจรจาธุรกิจซื้อขายภาพยนตร์ การจัดแสดงอุปกรณ์การถ่ายทำ การประชาสัมพันธ์สถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์ โดยมีหลายประเทศอาทิ เกาหลีใต้ มาเลเซีย จอร์แดน เป็นต้น ซึ่งการมาปักกิ่งครั้งนี้เป็นโอกาสดีในการประชาสัมพันธ์สถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์ในประเทศไทยให้เป็นที่รู้จักเพิ่มมากยิ่งขึ้น